ไอเดียนี้เกิดจากการอยากทำเตาอบจากวัสดุพื้นบ้าน ออกแบบมาให้มีการใช้งานเทียบเท่ากับเตาอบของต่างประเทศ จึงเป็นที่มาที่ไปของเตาอบเตากระถางใบนี้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตะลุยไอเดีย Channel ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำเตาอบหรือว่าเตาย่างนะครับ หรือบางคนเรียกว่าเตาอบรมควันนะครับ ซึ่งไอเดียเตาแบบนี้นะครับ ก็ผมก็ได้ไอเดียมาจากต่างประเทศนะครับ ก็เห็นเห็นเขาทำกันนะครับ เราก็อยากจะทดลองนำพวกกระถางดินเผาของเรานะครับ ของประเทศไทยเราเนี่ยครับ มาดัดแปลงทำเป็นเตาอบกันนะครับ อุปกรณ์ในการทำเตาอบคร่าวๆก็จะมีดังนี้นะครับ กระถางใหญ่หนึ่งใบราคาหนึ่งร้อยบาท กระถางบนเพื่อทำฝาเตาราคาเจ็ดสิบบาท ต่อมาก็จะเป็นรังผึ้งดินเผาเอาไว้รองก้นเตาราคายี่สิบบาท ต่อไปก็จะเป็นเทปกาวซีลเซรามิกเพื่อป้องกันการรั่วไหลของความร้อนนะครับสำหรับปิดฝาปะเก็นเตาอบราคาสองร้อยยี่สิบบาท ต่อไปก็จะเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิของเตาอบขนาดสามร้อยองศาเซลเซียส ราคาซื้อมาในราคาแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตะแกรงย่างสแตนเลสแท้ขนาดสามสิบห้าเซนติเมตร ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาท ต่อมาก็จะเป็นหูจับนะครับ หรือว่าจะเป็นที่จับกรอนประตูกรอนหน้าต่างนะครับ ราคาคู่หนึ่งก็สิบห้าบาทแล้วก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยจะเป็นน็อตขันยึดอุปกรณ์บนเตานะครับ ประมาณยี่สิบบาทนะครับ ราคาคร่าวๆนะครับสำหรับค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็ประมาณหกร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ เต็มที่ให้ไปเลยไม่เกินเจ็ดร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในเตาแล้วก็การประกอบเตากันนะครับ ไปเลยครับอันดับแรกเราจะเริ่มต้นที่ฝาเตากันก่อนเลยนะครับ ฝาเตาเนี่ยให้เราใส่หูจับนะครับ ใส่ที่จับก่อนนะครับ ด้านซ้ายและขวานะครับ โดยการที่เราใส่นะครับ ให้เราใช้สว่านนะครับ เจาะรูนะครับ ขันน็อตนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราติดนะครับ ตัววัดอุณหภูมินะครับ โดยการใช้กาวอีพ็อกซี่นะครับ ผสมผสมแล้วก็แปะติดเครื่องวัดนะครับ ติดไปกับตัวของฝากระถางนะครับ หลังจากนั้นให้เราทาสีดำเพิ่มความสวยงามนะครับ ส่วน ฝาระบายอากาศนะครับ หรือว่าระบายควันด้านบนนะครับ ผมก็มีเศษเหล็กนะครับ ชิ้นวงกลมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เจาะรูเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อต แล้วก็ทำที่จับโดยการหาไม้นะครับ มาเหลาเหลาแล้วก็กลึงนะครับ ให้เป็นที่จับกันความร้อนครับ เวลาเราจะหมุนปิดเปิดฝานะครับ ก็เพื่อ สำหรับการระบายอากาศระบายควันนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการซีลขอบกระถางนะครับ โดยผมจะใช้เทปกาวซีลเซรามิกนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วไหลนะครับ ของความร้อนนะครับ ที่จะออกมาจาก ภายในเตานะครับ ก็ เทปกาวเนี่ย ถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับนะครับ ปิดฝาปะเก็นเตาอบโดยตรงเลยนะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งซึ่งค่อนข้างจะแพงนะครับ ก็ต้องทดลองดูนะครับ เพราะว่าไม่ไม่มีอะไรที่ที่มันเสียหายนะครับ กับการทดลองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมีกระถางใบเล็กอีกหนึ่งใบนะครับ โดยกระถางใบเล็กเนี่ยเราก็จะเจาะรูด้านใต้กระถางนะครับ ให้มีขนาดเท่ากับกระถางใบใหญ่นะครับ กระถางใบเล็กนี่ก็จะมีหน้าที่เอาไว้ใส่รังผึ้งนะครับ เพื่อรอง พวกถ่านนะครับ ถ่านฟืนไม้ต่างๆนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ กระถางใบเล็กนี่ก็มีหน้าที่เอาไว้ ซับความร้อนนะครับ ให้ความร้อนมันระอุแล้วก็อบอวลภายในเตานะครับ เสร็จแล้วนำกระถางใบเล็กนะครับ มาใส่กระถางใบใหญ่นะครับ แล้วนำรังผึ้งมาวางไว้ด้านล่างสุดนะครับ ผมก็จะมีตะแกรงคล้ายๆตะแกรงเตาแก๊สเนี่ยครับ เอาวางทับลงไปหนึ่งชั้นนะครับ แล้วตะแกรงเนี้ยจะเป็นฐานสำหรับวางนะครับ ถาดนะครับ ถาดทรงวงกลมนะครับ เพื่อนๆสามารถหาถาด ทรงสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ จะเป็นถาดสแตนเลสหรือว่าถาดกระเบื้องก็ได้นะครับ เพื่อเอาไว้ใส่น้ำนะครับ ให้เตาของเรามีความชื้นเล็กน้อยนะครับ ความร้อนหรือเปลวไฟเปลวถ่านนะครับ จะ ขึ้นมาแล้วมันจะไม่ปะทะกับอาหารที่เราย่างไว้ด้านบนนะครับ นี่ก็คือข้อดีของการ วางเรียงแต่ละชั้นนะครับ ตามลักษณะที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอนการทำเตาอบเตาย่าง หรือว่าเตารมควันนะครับ ที่เราทำมาจากกระถางต้นไม้นะครับ ก็ถือเป็น idea ที่เรา จำมาจาก idea ของฝรั่งเขานะครับของต่างประเทศนะครับ ดูโดยรวมนะครับกับหลักการที่เราทำนะครับ น่าจะใช้งานได้จริงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามดูว่า เตาอบใบนี้จะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับโดยผมอาจจะนำพวกไก่หรือว่าหมูนี่แหละครับ มาทำการอบรมควันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องตะลุยไอเดียให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ